และตามค่ะ พวกเขากำลังจะมากินส้มตำด้วยกันเลย กราว ดูสิคำโตมาก ของหนูก็อร่อยนะ โอ้ดึงกันใหญ่แล้วกราวเดืออาฮ่าฮ่าอร่อยด้วยกันได้ไม่ต้องสู้แล้ว
เร็กกับไทรเซราทอปเขากำลังแย่งทุเรียนกันเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ยอมกินด้วยกัน
อร่อยมาก หนามนอกแข็ง แต่ข้างในหวานหอมสุดๆ ให้คะแนนเต็ม10
แลนโนชรัสเล่กับไตรเซราทอปพวกเขากำลังกินผัดไทยอยู่เลยกรอบกราวกินเก่งมากเลยดูสิแย่งกันด้วยนะกราวอร่อยไหมคะ ขอฉันบ้างนะ อร่อยสุดๆเลย
สดไปกัน
ไงเทอราโนดอน ตัวจริงเลย ปีกยาวเหมือนร่มเลยนะ แต่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์หรอก มันแค่เกิดยุคเดียวกัน ดูสิ มันกำลังบินไปแล้ว bye เทอราโนดอน สุดยอดเลย
นี่ไงแอโลซอรัสตัวจริงเลย ตัวใหญ่สุดๆ มีสันคิ้วตรงนี้ด้วย ฟันแหลมเหมือนมีด ความยาวเกือบ9 เมตร เป็นนักล่าอันดับหนึ่งของยุคจูราสสิกรองจากไทแรนโนซอรัส
ตัวเลยไทแรนโนซอรัสกับไทรเซราทอป
ว้าวไปเลยลิเวอร์พูล
ไปเลยลิเวอร์พูล ยิงเข้าแล้ว2-0แล้วค่ะ สนุกสุดๆเลยอยู่กับพี่ ทีเร่กับพี่ไทรเซราทอปนะ เชียร์หมอนทองวิทยา
ไปด้วยกันเกลือ ไปเลย ยิงยิงยิงโอ้โห เข้าแล้ว2-1แล้วนะครับ ลองดูสิไดโนเสาร์สองตัวนั่งดูละครลิเกกับเราเลย ตัวไหนเชียร์พระเอก ตัวไหนเชียร์นางเอกนะ เครื่องเพชรระยิบระยับมากเลย น่ารักจัง ขอบคุณที่มาด้วยนะ สุดยอดเลย
วราชกับไดโนเสาร์สองตัวเลยนะ ดูซิตัวใหญ่กว่าตึกอีกไทโนซอรัสเร็กกับไทรเซราทอปจริงๆโหเห็นไฟเยอะๆสวยมากเลย เดี๋ยวไปถึงแล้วจะหาของกิน
ตอนนี้เราอยู่กับไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสเร็กกับไทรเซอราทอปที่จังหวัดสุรินทร์เขากำลังจะสู้กันแล้ว ดูสิโห ตัวใหญ่สุดๆเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อยู่ที่เชียงใหม่แล้วค่ะ ด้านหลังนี้เลยไดโนเสาร์เร็กกำลังสู้กันอยู่ นั่นคือทีเร็กค่ะ แล้วฝั่งนี้คือไทรเซราทอปมีเขาใหญ่สามเขาเลย เขาทั้งคู่ขยับได้ด้วยนะ
เดินไปเยาวราชกับไดโนเสาร์สองตัวเลยนะ ดูซิตัวใหญ่กว่าตึกอีกไทโนซอรัสเร็กกับไทรเซราทอปจริงๆโหเห็นไฟเยอะๆสวยมากเลย เดี๋ยวไปถึงแล้วจะหาของกิน
เราอยู่ตลาดน้ำตอนนี้มีไดโนเสาร์ยักษ์เลยนั่นไงทีเร็กอ้าปากคำรามด้วย แล้วฝั่งนี้ไตรเซราทอปตัวใหญ่เหมือนกันเขากำลังจะสู้กันแล้วโหน่ากลัวแต่เท่มากดูเขาใช้เขาชนเลยสุดยอดจริงๆ
ไดโนเสาร์สองตัวนั่งดูละครลิเกกับเราเลย ตัวไหนเชียร์พระเอก ตัวไหนเชียร์นางเอกนะ เครื่องเพชรระยิบระยับมากเลย น่ารักจัง ขอบคุณที่มาด้วยนะ สุดยอดเลย
สุวรรณภูมิเลยข้างหลังมีทีเร็กกับไทรเซราทอปกำลังสู้กันดูสิใหญ่มาก เสียงดังสุดๆเลยโอ้ยชนกันแล้วสุดยอดเลยด้านหลังคือป้ายสุวรรณภูมิทุกคนกำลังถ่ายรูปกันใหญ่ที่พัทยาแล้วก็ข้างหลังนี่เลยไทแรนโนซอรัสกับไทรเซราทอปกำลังจะสู้กันตัวใหญ่มากเห็นฟันไหมน่ากลัวสุดๆ
ใครเชียร์ทีเร็กยกมือเลยแล้วถ้าเชียร์ไทรเซราทอปก็กดหัวใจนะไว้เจอ ไงพวกมันอยู่ตรงนี้ไทแรนโซรัสเล็กกับไทรเซราทอปกำลังจะสู้กันที่ภูเก็ต
โอ้ยฟันซี่น่ากลัวมาก
ชนแล้วชนแล้ว ว้าวเท่มากเลยสุดยอดอยู่ที่ โนเสาร์พาร์คภูเก็ต
เจ้าพระยาสองอสูรจากยุคดึกดำบรรพ์เผชิญหน้ากัน ไทรันโนชอรัสส่งเสียงคำรามสะเทือนสายน้ำขณะที่ไทรเซราทอปพุ่งเขาไปข้างหน้า การต่อสู้กลางเมืองโบราณกับ
สยามสแควร์กับทีเร็กซ์กับไทรเซราทอปส์นี่ไงตัวมันใหญ่มากเลยโหเสียงดังสุดๆ มันกำลังจะสู้กันแล้วดูสิสนุกมาก ใครผ่านมาแวะมาชมได้เลยนะ
วันนี้พาพี่เล็กกับพี่เซราตบมาเดินตลาดสดค่ะดูสิคนมองใหญ่เลยพี่เซราตบชอบผักบุ้งนะคะ เอาไปอีกกำหนึ่งเลยลูก ส่วนพี่เล็กเนี่ยแค่ดมปลายางก็ฟินแล้วเออเดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้กลับบ้านกัน
ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์กับไทรเซราทอปมาหาฉันแล้วไม่ต้องกลัวนะ พวกเขาใจดีมากเลยเจ้าตัวนี้ตัวใหญ่แต่หัวอ่อนสุดๆ ส่วนเขาเนี่ยนิ่มกว่าที่คิดอีกเบาๆนะ <laughs> ไปเล่นกันเร็วตามฉัน
เพื่อนใหม่สองตัวมาช้อปปิ้งที่ประตูน้ำค่ะทุกคนมองใหญ่เลยนี่ไงทีเร็กซ์กับไทรเซราทอปโอ้โหตัวใหญ่จริงถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ระวังถุงช้อปปิ้งเขาด้วยนะ อุ๊ย น่ารักมาก
ดูบอลกับพี่ทีเร่กับพี่ไทรเซราทอปนะ เชียร์หมอนทองวิทยา
ไปด้วยกันเกลือ ไปเลยยิงยิงยิงโอ้โหเข้าแล้ว2-1แล้วนะครับ
วันนี้ฉันอยู่กับไทแรนโนชลัสกับไตรเซราทอปมาดูฟุตบอลช่อง 7 HD นะ ฉันเชียร์โรงเรียนหมอนทองวิทยานะจ๊ะ โอ้โหยิงแล้วเหรอ ไทแรนโนซอรัสกับไทรเซราทอปว้าว ไปเลยลิเวอร์พูล ยิงเข้าแล้ว2-0แล้วค่ะ สนุกสุดๆเลยอยู่กับพี่ที
กับทีเร็กกับไทรเซราทอปนะคะ ดูซิมันตัวใหญ่แค่ไหน แต่มันใจดี เดินชิวๆเลย ไปกันต่อค่ะ บ๊ายบาย
ดำน้ำเล่นกับทีเร็กซ์กับไทรเซราทอปในเจ้าพระยาดูนะโร พร้อมแล้วไป ว้าว ใต้น้ำสวยมากเลย ฟองอากาศเยอะสุดๆ ขึ้นโดดสุดยอดเลย สนุกจริง ๆ
พวกเขากำลังจะมากินส้มตำด้วยกันเลย กราว ดูสิคำโตมาก ของหนูก็อร่อยนะ โอ้ดึงกันใหญ่แล้วกราวเดืออาหาอร่อยด้วยกันได้ไม่ต้องสู้แล้ว
ไดโนเสาร์กำลังวิ่งไล่กันอยู่เลย ตัวใหญ่สุดๆเลยนะ เร็วมาก ไปเร็วขึ้นอีก โอ้มันใกล้กันแล้ว
ดูสิ
สนุกมากจริง ๆ
วันนี้อยู่กับไทแรนโนซอรัสเร็กซ์แล้วก็ไทรเซราทอปนะ มากินเย็นตาโฟด้วยกัน เริ่มเลยนะ เสียงดูดเส้นดังๆ โอ้โห แรงมากของไทรเซราทอปชมพูสวยเลย
กับทีเร็กกับไทรเซราทอปนะคะกำลังจะกินต้มยำกุ้งด้วยกันลองชิมเลยค่ะพรึมเบาๆสิ เดี๋ยวกุ้งกระเด็นแกทั้งสองตัว ไม่ต้องสู้กันนะกินพร้อมกันได้อร่อยไหมคะก๊อบก๊อบอร่อย
ช่วงนี้วันนี้มากับไดโนเสาร์ยักษ์สองตัวค่ะ เราจะมากินส้มตำเผ็ดๆแข่งกันนะ ขอกัดก่อนเลยโอ้เผ็ดแต่เด็ดมากนะโกเหนือ
กับไทแรนโนซอรัสเร็กกับไทรเซราทอปพวกเขากำลังกินผัดไทยอยู่เลยกรอบกราวกินเก่งมากเลยดูสิแย่งกันด้วยนะกราวอร่อยไหมคะ ขอฉันบ้างนะ อร่อยสุดๆเลยเสิร์ฟไปกัน
นั่นไดโนเสาร์ใช่ไหม
พระเจ้า ทีเร็กกับไทรเซราทอปส์
ที่จตุจักรเนี่ยนะ
ถ่ายไว้ไว
ไทแรนโนซอรัสเร็กกับไทรเซราทอปเขากำลังแย่งทุเรียนกันเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ยอมกินด้วยกัน
อร่อยมากหนามนอกแข็ง แต่ข้างในหวานหอมสุดๆ ให้คะแนนเต็ม10เราจะมากินส้มตำด้วยกันเลย กราว ดูสิคำโตมาก ของหนูก็อร่อยนะ โอ้ดึงกันใหญ่แล้วกราวเดืออาหาอร่อยด้วยกันได้ไม่ต้องสู้แล้ว
92 วันนี้ฉันอยู่กับไทแรนโนชลัสกับไตรเซราทอปมาดูฟุตบอลช่อง 7 HD นะ ฉันเชียร์โรงเรียนหมอนทองวิทยานะจ๊ะ โอ้ยิงแล้วเหรอ
วันนี้พาพี่เล็กกับพี่เซราตบมาเดินตลาดสดค่ะดูสิคนมองใหญ่เลยพี่เซราตบชอบผักบุ้งนะคะ เอาไปอีกกำหนึ่งเลยลูก ส่วนพี่เล็กเนี่ยแค่ดมปลายางก็ฟินแล้วเออเดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้กลับบ้านกัน
พาเพื่อนใหม่สองตัวมาช้อปปิ้งที่ประตูน้ำ
ค่ะทุกคนมองใหญ่เลย นี่ไงทีเร็กกับไทรเซราทอปโอ้โห ตัวใหญ่จริงถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ระวังถุงช้อปปิ้งเขาด้วยนะ อุ๊ย น่ารักมาก
ใหม่สองตัวมาช้อปปิ้งที่ประตูน้ำค่ะทุกคนมองใหญ่เลย นี่ไงทีเร็กกับไทรเซราทอปโอ้โห ตัวใหญ่จริงถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ระวังถุงช้อปปิ้งเขาด้วยนะ อุ๊ย น่ารักมาก
พี่เซราตบมาเดินตลาดสดค่ะดูสิคนมองใหญ่เลยพี่เซราตบชอบผักบุ้งนะคะ เอาไปอีกกำหนึ่งเลยลูก ส่วนพี่เล็กเนี่ยแค่ดมปลายางก็ฟินแล้วเออเดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้กลับบ้านกัน
ท่ามกลางสายน้ำเจ้าพระยาสองอสูรจากยุคดึกดำบรรพ์เผชิญหน้ากัน ไทรันโนชอรัสส่งเสียงคำรามสะเทือนสายน้ำขณะที่ไทรเซราทอปพุ่งเขาไปข้างหน้า การต่อสู้กลางเมืองโบราณกับ
สยามพารากอนค่ะ ข้างหลังเป็นทีเร็กกับไทรเซราทอปยักษ์เลยเขากำลังจะสู้กันดูดิตัวใหญ่สุดๆ ฟังเสียงนะ โอ้โห ดังมาก หนูเชียร์ไทรเซราทอป
นั่นไงไทแรนโนซอรัสตัวใหญ่จริงๆ โอ้แล้วนี่ก็ไทรเซราทอปสามเขาสวยจังเขาจะสู้กันไหมนะระวังนะ สนุกมากเลย เดี๋ยวกลับบ้านไปเล่าให้แม่ฟัง โอ้ดูสิ ตัวใหญ่สุดๆ นี่คืออพาโทซอรัส ขอยาวยักษ์เลยนะ มันกินแต่ใบไม้กินพืชเหมือนแบคคิโอซอรัสเลยนี่ ดูหัวนานานั่นสิ พาคีเซฟาโลซอรัสกำลังเตรียมชนกันแล้วหัวเป็นโดมแข็งเหมือนหินเขาใช้
นี่ไงพาคีเชฟาโลซอรัสตัวจริงหัวเป็นโดมแข็งมากเลยจับดูสิครูคะ เหมือนหินเลยนะ โอ้โห ดังตุบเลย เขาเอาหัวนี้ไว้ชนกันเก่งสุดๆ น่ารักแต่
โหดูสิ ตัวใหญ่สุดๆ นี่คืออพาโทซอรัส ขอยาวยักษ์เลยนะ มันกินแต่ใบไม้กินพืชเหมือนแบคคิโอซอรัสเลยนี่ ดูหัวนานานั่นสิ พาคีเซฟาโลซอรัสกำลังเตรียมชนกันแล้วหัวเป็นโดมแข็งเหมือนหินเขาใช้
เป็นไงเจ้าเวโลซีแรปเตอร์เพื่อนนักล่าตัวเล็กของหนูมันเร็วมากเลยกรีดดูตาคมๆนั่นสิฉลาดสุดๆไปเลยเกลี้ยไวสุดๆเลยใช่ไหมดีที่เราเป็นเพื่อนกันไม่งั้นหนูคงแย่แน่ อยู่ข้างๆสไปโนซอรัสเลยค่ะ มันตัวใหญ่มาก ดูครีบหลังมันใบเรือยักษ์เหนือหัวฉันเลย มันเป็นนักล่าที่เก่งในน้ำ
ขอมันยาวมาก มันกำลังกินใบ ไม่อยู่บนยอดไม่สูงเลย สวัสดีเจ้าใหญ่ โอ้ก้มมาหาเราแล้ว นุ่มกว่าที่คิดนะ น่ารักมากเลย
รัส
ค่ะดูแผ่นหลังมันสิ ใหญ่เหมือนโล่เรียงกันเลย และที่หางก็มีหนามแหลมๆแบบนี้แหละ แต่มันไม่ดุเลยนะ เหมือนยิ้มให้ด้วย ลาก่อนนะเจ้าเพื่อนตัวโตไว้เจอกันใหม่
แองคิโลซอรัสตัวใหญ่เลยค่ะ ดูสิกระดองแข็งเต็มหลังเลย เหมือนมีเกราะติดตัวตลอดเวลา ลองจับดูสิคุกก็แข็งมาก แล้วที่ถ่ายหางมีปุ่มกระดูกใหญ่ๆเอาไว้ฟาดศัตรูด้วย น่าทึ่ง
ไทรเซราทอปตัวจริงเขามีสามเขาใหญ่ๆ แล้วก็บังโคลนขอด้วยกระดูกแบบนี้เห็นไหมเขากำลังกินเฟิร์นอยู่เลย กินพืชเท่านั้นเองใจดีมากเดินข้างๆเขาเหมือนเดินกับช่างยักษ์จากอดีตเลยสนุกสุดๆไปเลยค่ะไท
กับแองคิโลซอรัสตัวใหญ่เลยค่ะ ดูสิกระดองแข็งเต็มหลังเลย เหมือนมีเกราะติดตัวตลอดเวลา ลองจับดูสิคุกก็แข็งมาก แล้วที่ถ่ายหางมีปุ่มกระดูกใหญ่ๆเอาไว้ฟาดศัตรูด้วย น่าทึ่งอยู่กับสเตโกซอรัส
ค่ะดูแผ่นหลังมันสิ ใหญ่เหมือนโล่เรียงกันเลย และที่หางก็มีหนามแหลมๆแบบนี้แหละ แต่มันไม่ดุเลยนะ เหมือนยิ้มให้ด้วย ลาก่อนนะเจ้าเพื่อนตัวโตไว้เจอกันใหม่
ขอมันยาวมาก มันกำลังกินใบ ไม่อยู่บนยอดไม่สูงเลย สวัสดีเจ้าใหญ่ โอ้ก้มมาหาเราแล้ว นุ่มกว่าที่คิดนะ น่ารักมากเลย
ตัวจริงเขามีสามเขาใหญ่ๆ แล้วก็บังโคลนขอด้วยกระดูกแบบนี้เห็นไหมเขากำลังกินเฟิร์นอยู่เลย กินพืชเท่านั้นเองใจดีมากเดินข้างๆเขาเหมือนเดินกับช่างยักษ์จากอดีตเลยสนุกสุดๆไปเลยค่ะไท
เลยไดโนเสาร์จริง ๆ ด้วย ใหญ่สุดๆ ตัวนี้มีสามเขาน่ารักจัง แล้วเสียงอะไรนะ โอ้มันร้องดังมากเลย มีตัวบินด้วยดูสิ สวยมากเลยเหมือนฝันเลยนะ
อยู่กับไทรเซอราทอปตัวจริงเลยค่ะ ดูเขาสิ มีเขาสามอันหนึ่งบนจมูกสองบนหัวใหญ่ๆ เขาเป็นไดโนเสาร์กินพืชกำลังกินใบไม่เพลินเลย มีแผ่นกระดูกใหญ่แบบนี้ไว้ป้องกันขอด้วยนะ น่ารัก ฉันอยู่ข้างๆ สไปโนซอรัสเลยค่ะ มันตัวใหญ่มาก ดูครีบหลังมันใบเรือยยักษ์เหนือหัวฉันเลย มันเป็นนักล่าที่เก่งในน้ำ นี่ไงแอโลซอรัส ตัวจริงเลย ตัวใหญ่สุดๆ มีสันคิ้วตรงนี้ด้วย ฟันแหลมเหมือนมีด ความยาวเกือบ9 เมตร เป็นนักล่าอันดับหนึ่งของยุคจูราสสิกรองจากไทแรนโนซอรัส
อยู่กับดิโปโลคัสเลยนะ ขอยาวหางยาวมาก แล้วมันเป็นไดโนเสาร์กินพืชด้วย มันชอบกินใบไม้แบบนี้แหละ ดูสิ หัวมันเล็กแต่น่ารักมากเลย บ๊ายบายนะเจ้าไดโนเสาร์ขอยาว สัตว์มีหงอนยาวโค้งบนหัว มันใช้หงอนนี่เปล่งเสียงได้ ฟังสิ เสียงร้องสะท้อนต่ำลึกคล้ายแตรยาว
เทอราโนดอน ตัวจริงเลย ปีกยาวเหมือนร่มเลยนะ แต่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์หรอก มันแค่เกิดยุคเดียวกัน ดูสิ มันกำลังบินไปแล้ว bye เทอราโนดอน สุดยอดเลย
โนทรัสนะคะ ดูสิ มันมีเขาคู่บนหัวเหมือนวัวเลย หน้าก็คล้ายๆวัว แต่ดุกว่ามาก แล้วมันเป็นนักล่ากินเนื้อค่ะ ฟังเสียงมาสิ น่ากลัวสุดๆ แต่เทส เราเองนะเหมือนไก่เลยโหวิ่งเร็ว สุดๆไปแล้ว นี่ไงเร็วกว่าน้องแมวอีกกินเลยนะ ไม่กัดหรอกน่ารักใช่ไหมมันซื้อคอมส่งนาทัศน์ตัวเล็กแต่เก่งมากเลย
ซีโลไฟซิส เสียงร้องแหลมสั่นของไดโนเสาร์มันกำลังจะวิ่งแล้ว ไปสิ โอ้ยเร็วมากเลย เสียงวิ่งและลมพัดพร้อมเสียงไดโนเสาร์ร้องเบาๆวิ่งเก่งสุดๆ นี่คือไดโนเสาร์นักล่าตัว อะพาโทซอรัสของจริง ขอยาวเหมือนบราชิโอซอรัสเลย แต่กินพืชนะ ดูสิ มันเอาขอสูงๆไปเด็ดใบไม้ หนูลองเอาใบนี้ให้มันนะ ค่อยๆกินเลย น่ารักจัง ผิวหยาบๆ แต่ไม่แข็งเท่าไหร่เลย
เชฟาโลซอรัสตัวจริงหัวเป็นโดมแข็งมากเลยจับดูสิครูคะ เหมือนหินเลยนะ โอ้โห ดังตุบเลย เขาเอาหัวนี้ไว้ชนกันเก่งสุดๆ น่ารักแต่
ไมโครแรปเตอร์ขนนุ่มมากเลยนะ พร้อมหรือยังไปเลย ว้าว มันร้อนเหมือนว่าวเลย กลับมาได้แล้วเจ้าเก่งมากเก่งสุดๆเลยหนูรักมันมากเลย
ไทแรนโนซอรัสตัวใหญ่จริงๆ โอ้ แล้วนี่ก็ไทรเซราทอปส์สามเขาสวยจังเขาจะสู้กันไหมนะระวังนะ สนุกมากเลย เดี๋ยวกลับบ้านไปเล่าให้แม่ฟัง โอ้ดูสิ ตัวใหญ่สุดๆ นี่คืออพาโทซอรัส ขอยาวยักษ์เลยนะ มันกินแต่ใบไม้กินพืชเหมือนแบคคิโอซอรัสเลยนี่ ดูหัวนาๆนั่นสิ พาคีเซฟาโลซอรัสกำลังเตรียมชนกันแล้วหัวเป็นโดมแข็งเหมือนหินเขาใช้
โนเนคัสตัวโตมากเลย เป็นญาติใกล้ชิดของแรปเตอร์ด้วยนะ แถมมีกรงเล็บแหลมเหมือนเขียวด้วย เห็นไหม แล้วนั้นไมโครแรปเตอร์มันมีขนเงาสวยเหมือนนกเลย และมันร้อนได้ด้วย อยู่พร้อมกันแบบ
นี่คือตัวโอไวแรปเตอร์ค่ะ ชื่อของมันแปลว่าขโมยไข่ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันแย่งไข่ของไดโนเสาร์อื่น เพราะฟอสซิลเจออยู่บนรังไข่แบบนี้ แต่จริงๆแล้วมันกำลังฟักไข่ของตัวเองค่ะ น่ารัก
คอยาวมากเลยกำลังกินใบไม้จากยอดไม้สูง นี่แหละแบคิโอซอรัส และนี่แองคิโลซอรัสกระดองแข็งทั้งตัว หางมีปุ่มกระดูกไว้ป้องกันตัวด้วยเหมือนรถถังเลยนะ สุดยอดมากเลยใช่ไหม เตอร์ตัวเล็กแต่ฉลาดมากเลยเร็วสุดๆ เดี๋ยวเราวิ่งแข่งกันนะ แล้วดูนั่นสเตโกซอรัสตัวใหญ่มีแผ่นกระดูกเต็มหลังเลยแผ่นมันใหญ่เหมือนโล่เลยเนาะหางก็มีหนามแหลมตั้งสี่อันแน่อยู่กับเพื่อน
จะเล่าขวดน้ำเป็นโดมไว้ชนกันเลยดูสิหัวมันแข็งมากต้นไม้ยังสะเทือน แล้วตัวนี้คือไดโนนิคัสญาติใกล้ของแรปเตอร์มันมีกรงเล็บแหลมเหมือนมีดเอาไว้ตะปบเหยื่อสองเพื่อนใหม่วันนี้เท่มากๆเลย
ตัวเล็กแต่เร็ว เหมือนสายฟ้าเลย ดูมันวิ่งนะ แล้วตัวจิ๋วอีกตัวคือคอมโซกนาทัศขนาดเท่าไก่เอง แต่วิ่งเร็วกว่าที่คิด น่ารักจังพวกมันเร็วสุดๆ ไปเลยโอ้ตัวใหญ่จังเลย ดูกรงเล็บสิคมมาก นี่คือไดโนนิคัสญาติใกล้กับแรปเตอร์ ขนมันนุ่มเหมือนนกเลยกรีดแต่ใจดีนะดูสิเดินเหมือนนกยักษ์เลยบ๊ายบาย
ตอนนี้ฉันอยู่กับดิโปโลคัสเลยนะ ขอยาวหางยาวมาก แล้วมันเป็นไดโนเสาร์กินพืชด้วย มันชอบกินใบไม้แบบนี้แหละ ดูสิหัวมันเล็กแต่น่ารักมากเลย บ๊ายบายนะเจ้าไดโนเสาร์ขอยาว
อยู่ข้างๆ สไปโนซอรัสเลยค่ะ มันตัวใหญ่มาก ดูครีบหลังมันใบเรือยักษ์เหนือหัวฉันเลย มันเป็นนักล่าที่เก่งในน้ำ